สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน hrzoft จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่ากำหนดสิทธิ์การใช้งานกันนะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยเราจะไปที่หัวข้อทีมงาน ตั้งค่าครับ บทบาทสิทธิผู้ใช้แล้วก็กำหนดสิทธิ์การใช้งานครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีอยู่ด้วยกันสองส่วนนั่นเองก็คือส่วนของในการเลือกกลุ่มผู้ใช้นะครับหรือว่าเลือกบทบาทนั่นเอง แล้วก็ส่วนของตารางนะครับที่ใช้ในการดูสิทธิ์ต่างๆ หรือว่าใช้ในการกำหนดการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆ ของกลุ่มผู้ใช้นั้นๆนะครับผมโดยที่มีด้วยกันทั้งหมด สามสิบ สิทธิ์เลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถกำหนดสิทธิ์ต่างๆได้ทางขวานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูเฉยๆแก้ไขได้หรือว่าลบได้นะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็จะไปดูกันนะครับว่าเราจะสร้างบทบาทหรือว่ากลุ่มผู้ใช้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับโดยการที่กลับไปที่หน้าบทบาทตรงนี้เนาะ เราก็กดเพิ่มบทบาทได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มใส่ชื่อเนาะแล้วก็คำอธิบายก็อาจจะเป็นคำสั้นๆครับบอกว่าบทบาทนี้นะครับมีหน้าที่ทำอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นกลุ่มทดสอบอย่างนี้ครับแล้วก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็เป็น tester ประมาณนี้ครับแล้วก็กดสร้างได้เลยนะเมื่อเราสร้างเสร็จนะครับผมเราก็จะไปที่หน้าของผู้ใช้นะครับเพื่อกำหนดบทบาทหรือว่ากลุ่มผู้ใช้ให้กับคนนั้นๆนะครับโดยการที่ไปเลือกสักคนนึงแล้วก็กำหนดสิทธิ์ไปที่กลุ่มผู้ใช้ที่เราต้องการนะครับหรือว่ากำหนดบทบาทเป็นตัวของที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้เนาะแล้วกดบันทึกได้เลย เมื่อบันทึกเสร็จนะครับผมเราก็จะกลับไปที่หน้ากำหนดสิทธิ์การใช้งานนะครับผมเพื่อทดสอบเนาะว่าเราได้หรือเปล่าจากนั้นเพื่อเข้ามาถึงนะครับเราก็จะมาลองดูกันเลยว่าเราจะทำยังไงเนาะแล้วก็เลือกกลุ่มผู้ใช้ตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เนาะเมื่อเสร็จปุ๊บก็จะเห็นได้ว่านะครับตรงนี้เนี่ยมันไม่มีการตั้งค่าอะไรเลยนะครับเป็นค่าเริ่มต้นเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับว่าหน้าต่างของพนักงานอีกคนหนึ่งที่เราได้ทำการกำหนดบทบาทไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่ครับอ่าก็จะเห็นว่าเป็นหน้าว่างเปล่านะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มีการเข้างานโปรไฟล์แล้วก็คำขอปกตินะครับผมทีนี้เราเราจะมาลองกำหนดสิทธิ์กัน อาจจะกำหนดเป็นในเรื่องของการดูแดชบอร์ดการเข้างานนะครับสามารถดูได้แล้วก็กดบันทึกได้เลย เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับแล้วก็ทำการ refresh หน้าของพนักงานหนึ่งที่จะเห็นได้ว่านะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะมีทีมงานเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็กดเข้าไปดู แล้วก็เป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับที่เราก็ได้กดยืนยันไว้เมื่อกี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวลองมาใช้ดูนะครับอันนี้ก็สามารถดูได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเราจะแก้ไขได้หรือเปล่าที่ไปที่พนักงานสักคนนึงนะครับแล้วก็ลองแก้ไขเวลาดูนะครับเวลาเข้างานนะเป็นแบบแปดโมงแล้วก็ลองกดบันทึกดูอ่าตรงนี้ครับก็ขึ้นบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลนี้นะครับผมก็แสดงว่าเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเราดูได้อย่างเดียวนะในส่วนนี้แล้วก็กดปิดไปครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเพิ่มสิทธิ์การแก้ไขดูนะครับผมตรงนี้กดไปซึบ แล้วก็กดบันทึกครับ อ่าเมื่อบันทึกเสร็จนะครับผมแล้วก็ทำการ reload หน้านี้ทีนึง หน้าพนักงานนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองมาแก้ไขข้อมูลดูนะครับ ลองกดบันทึกดู อ่าทีนี้นะครับมีการแก้ไขสำเร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถแก้ไขข้อมูลตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ในส่วนนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนลบก็เช่นกันกับแก้ไขครับก็จะมีเหมือนกันเลยถ้าเกิดว่าเราได้ติ๊กตรงลบไปเนี่ยมันก็จะสามารถลบข้อมูลบางบางอย่างได้อย่างเช่นเอกสารหรือการอนุมัติต่างๆนะครับผมหากลูกค้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยในการใช้งานระบบ hrzoft เนี่ยสามารถปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับ